ห้าสิบ นาทีแล้วนะฮะท่านผู้ชม สวยแกบริล สวยนี่นะฮะโอ้โหท่านผู้ชมบรูโน่ ฟร์นันเดสด้วยบอกแล้วท่านผู้ชม สวยโอ้โหสวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะฮะผมจะมารีวิว S.Gnabry นะฮะคือนักเตะคนนี้นั่นเองเป็นร่างแชมป์แห่งบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็อีกคนนึงนะฮะก็คือผู้รักษาประตูนะฮะผมไม่เคยเล่นเขาแม้แต่นัดเดียวนะฮะก็คือคาซิโอนะฮะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยเอาละไม่ขอเสียเวลาเราไปลุยแรงกันเลยนะฮะ let's go เอาละได้เวลาเคลียร์บอล มาดิดร็อกบ้าว้าวท่านผู้ชมเกือบจะได้เสียหนึ่ง ประตูแล้วไหมล่ะนี่นะฮะคาบิล ถ้าอ่านชื่อ ผิดก็ขออภัยด้วยท่านผู้ชมเอาละโรเบโตคาร์ลอสระยะนี้โล่งๆดิโอ้โหท่านผู้ชมเอาละเปิดมาก็ดุเดือดเลยนะฮะ วินาทีนี้โอ้โหมาเดลีเอาละดีเนี่ย ลุยกันเลย นี่นะฮะบรูโน่ ฟร์นันเดสสวยโรเบโตคาร์ลอสจังหวะสองแบบนี้ก็โล่งๆดรอบบ้าดรอบบ้าดรอบบ้าส่งกลับวินาทีนี้เปิดโมงกราบิลโอ้โหท่านผู้ชม ว้าวเกมนี้ระยะสองโล่งๆโอ้โห ว้าวท่านผู้ชมเอาละมาดูกันต่อเลยนะฮะแล้วก็ในเกมนี้นะฮะถ้ามีเสียงแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะฮะท่านผู้ชม มาดิท่านผู้ชมจูดงั้นเหรอจูด ว้าวท่านผู้ชมผมยังไม่ได้ดูฝ่ายตรงข้ามเลยนะฮะนี่นะฮะเกรบิล ที่จริงผมเล่นเขาแล้วนะฮะประมาณเกมหนึ่งนะฮะถือว่าดีมากนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็เกมนั้นนะฮะผมดันได้แอสซิสต์สองแล้วก็ยิงประตูหนึ่งซะด้วยนะฮะแต่เสียดายนะฮะที่เกมดันเสมอท้ายคลิปนะฮะผมเลยไม่อยากลงนะฮะ นี่นะฮะเครบิลเอาละคนดูเปิดได้คนไหนบ้างนะฮะเม้นพูดคุยกันได้เลยนะฮะ สวยท่านผู้ชมนี่นะฮะโคแมนดรอบบ้าว้าวท่านผู้ชมดรอบบ้าดรอบบ้าเกือบเลยนะฮะ เอาไหมโรเบโตคาร์ลอสแล้วก็ช่วงนี้นะฮะดูผมเล่นโรเบโตคาร์ลอสเยอะนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม เนื่องจากผมเริ่มจะชอบเขาเลยนะฮะบรูโน่โอ้โหอาร์โนโรเบโตคาร์ลอสแถม speed ก็สูงแล้วก็ยิง แรงซะด้วยนะฮะสวยโรเบโตคาร์ลอส นี่นะฮะเอาละได้เวลาสวนคาบิลวัวลงโล่งแบบนี้ดรอบบ้าส่งกลับว้าวไม่ทันนะฮะเอาไหม ว้าวทำไมคาบิลเกมนี้ยังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยติดนะท่านผู้ชม ว้าวผมเพิ่งเล่น ว้าวเนย์มาร์ซะด้วย ได้สักหนึ่งสองแอสซิสต์นะฮะแล้วก็หนึ่งประตู จูด ว้าวว้าวว้าวเกมนั้นเสมอ สามสาม นะฮะแล้วก็นี่นะฮะผู้รักษาประตูมาใหม่นะฮะ คาซิโอไม่ใช่มาใหม่เสียนานแล้วนะฮะแต่ผมไม่เคยได้เล่นเขานะฮะสวยวินาทีนี้อาโนดรอบบ้าขอโล่งๆแบบนี้ดรอบบ้าว้าวท่านผู้ชมดูเหมือนว่าผมต้องเปลี่ยนจบสกอร์แล้วนะฮะดรอบบ้าโชว์ฟอร์มไม่ค่อยได้นะฮะ เกมนี้นี่นะฮะคาบิล ถ้าอ่านชื่อเขาผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะว้าว วิโตคาร์ลอส ว้าวท่านผู้ชมนี่จริงๆเหรอเนี่ย โอเคผมเล่น นี่นะฮะคาบิลโล่งๆแบบนี้ก็ speed ดีแต่นั่นคือกองหลังที่ วิ่งเร็วนะฮะ เดอะบรอย นี่ ว้าวสี่สิบกว่านาทีแล้วนะฮะท่านผู้ชมยังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยติดเลยนะฮะโรเบโตคาร์ลอสสวย นี่นะฮะวินาทีนี้ โล่งๆว้าวเอาละครับท่านผู้ชมนี่นะฮะคือตี้ของฝ่ายตรงข้ามแล้วก็นี่นะฮะคือชุดสำรองของเขา ว้าวเข้าข้างหลังแล้วนะฮะ มาเลยชุด แนวมาหวังว่าจะมีสักหนึ่งประตูนะฮะหวังว่านะ ว้าวพุทธประตูได้อยู่ดรอปบ้า สวยดรอปบ้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสวยนี่นะฮะคราบิล โล่งๆแบบนี้ดรอปบ้าโล่งๆแบบนี้ยิงโอ้โหโคแมนอีกแค่นิดเดียวนะฮะ ว้าวท่านผู้ชมมาลุยกันต่อเลยนะฮะ สวยแบบนี้ก็โล่งๆดีแบบนี้ก็ โล่งๆดีดรอปบ้ายิงโอ้โหท่านผู้ชม จอจอเลยนะฮะแต่เขาดันคมเกินนะฮะสวยกรา บิวโอ้โห ว้าวถือว่าเกมนี้ดุเดือดนะฮะ เอาไหมคุณ แบบนี้คาบิลขอใช่ไหมท่านผู้ชมแบบนี้คา บิลโอ้โห ได้เวลาเคลียร์บอลแล้วนะฮะมาดิ นี่นะฮะคนาบี้อยู่โล่งๆแบบนี้แฮร์รี่เคนมีนะฮะ แล้วก็เกมนี้นะฮะผมมาในเกมเปิดมงนะฮะท่านผู้ชมผมอยากเล่นมากๆนะฮะแถมมี แฮร์รี่เคนซะด้วยแบบนี้ก็คนาบี้โอ้โหท่านผู้ชมบอกแล้วนะฮะว่าคนาเอาละคนดูมาลุยกันต่อ สวยสวยนะฮะปาวา ปาวาแบบนี้คาบิล โลโลงโอ้โหท่านผู้ชม yes โอ้โห assist แล้วนะฮะคาบิลถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยจริงๆนะฮะ ว้าวพี่ชายลุยกัน ว้าวดูเหมือนว่าเขาจะเล่นแฮร์รี่เคนนะฮะเปิดโมงดีนะฮะแฮร์รี่เคน มาดิแฮร์รี่เคนก็แฮร์รี่เคนเหอะ ว้าวบอกแล้วนะฮะว่าเขาเล่นเปิดโมงนะฮะ สวยพี่ชายโล่งๆแบบนี้ก็สวนกลับดีโล่งๆแบบนี้ก็สวนกลับดี คาบิลขอแบบนี้ก็โล่งๆคาบิลขอว้าว เขาช้านิดนึงนะฮะ สปีดน่าจะเก้าสิบเอ็ดนะฮะถ้าจำไม่ผิดสวยแฮร์รี่เคนลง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 ปาวาลงลงนะฮะปาวาไม่ใช่ลงลงนะฮะลงลงเลย คุณมาเดลิกมาเดลิก เปิดโมงอีกละ ว้าว ว้าวเกือบเกือบโอ้โหท่านผู้ชม โอ้โห เสียประตูจนได้นะฮะให้กับบารันโดเซวาโอ้โหนี่นะฮะ คนาบี้แฮร์รี่เคนโล่งๆแบบนี้ส่งกลับ สวย แฮร์รี่เคนโล่งๆแบบนี้ก็โดนดีว้าวคนดูอย่าเพิ่งเสียใจนะฮะอย่าเพิ่งท้อนะฮะนี่คือ FNH Gaming สวยบอกแล้วนะฮะนี่คือ FNH Gaming กาบิล คาซิมิโร่งั้นเหรอ อย่าหวังเลย กาบิลหาช่องแบบนี้ก็โล่งๆดีคาบิลโล่งโล่งดีโอ้โหสเตอร์ลิง เกือบเป็นแล้วนะฮะ สวยมาเดลิก มูซิลล่า วิโตคาร์ลอส ส่ง แบบนี้แฮร์รี่เคนติดบล็อกไหม อ๋อไม่มีเลยนะฮะท่านผู้ชม นี่สเตอร์ลิงสวยสเตอร์ลิงแบบนี้คาบิลมีคาบิลโอ้โหท่านผู้ชม yes โอ้โห ยิงแล้วนะยิงนำนะฮะคาบิลโอ้โหท่านผู้ชมไม่อยากจะเชื่อว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับประตูซะด้วยนะฮะ บอกท่านผู้ชมมาลุยกันต่อเลย ไม่อยากจะเชื่อนะฮะแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะโมเดลิก ว้าว รักษาประตูของผมนะฮะ ว้าวตอนนี้เหลืออีกแค่สองนาทีนะฮะไม่อยากจะเชื่อแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะฮะ สองนาทีสุดท้าย มาเหอะพี่ชายส่งเหอะพี่ชาย สวยมาเดลิก ลงลงแบบนี้สวยโรเบโตคาร์ลอสวินาทีนี้ได้เวลาสวนกลับสวนกลับดีสวนกลับดีเลยว้าวว้าวว้าวสี่นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะท่านผู้ชม เพราะว่า มาเดลิก ว้าวว้าวอย่าบอกนะท่านผู้ชมอย่าบอกนะท่านผู้ชมโอ้โหล้ำหน้าเซฟไว้ได้ เอาละนี่คือหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วนะฮะนาทีสุดท้ายท้ายสุดเลยนะฮะโอ้โหหมดเวลานะฮะชนะสองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะฮะเกมนี้เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะโชว์การเล่นของกราบิลนะฮะแล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะข้างล่างคลิปนี้ขอบคุณครับ ดูดิอาโนวินาทีนี้โล่งๆโอ้